ที่ดีนั้นมากับความสมดุล ถ้าเรามีความสมดุลมีเวลาดูแลใจให้มั่นคง มันก็จะเป็นชีวิตที่ balance แล้วก็ดีค่ะ Self Doubt เนี่ยมันคือความรู้สึก สงสัยไม่แน่ใจในคุณค่าหรือความเป็นเรานะคะ มันเกิดจากเหมือนพื้นที่ มั่นคงทางใจเรามันไม่แข็งแรงอะค่ะ แบบความสงสัยตัวเองเนี้ยมันจะจัดการได้ง่ายเมื่อเรากลับมารู้สึกมั่นคงหรือค่อยๆชอบ หรือค่อยๆกลับมาทำความรู้จักตัวเองใหม่ตั้งแต่ข้างนอกจนถึงข้างในแล้วค่อยๆยอมรับและสบายและสนุกพอเรามั่นคงในความเป็นเรา มันก็จะจบเลยค่ะเรื่องนี้เพราะเราเราชอบและพอใจอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆมันคือนิยามของความสุขค่ะ ถ้าไอ้ self doubt เนี่ยจริงๆการสงสัยไม่แน่ใจในบางอย่างของตัวเอง จริงๆมันดีถ้าเกิดว่าบางอย่างนั้นมันทำให้เราพัฒนาขึ้นเติบโตขึ้น อยากไปจัดการตัวเองจริงๆ แล้วก็มันช่วยเราเติบโตได้นะคะ self doubt จริงๆแล้ว แต่ว่าจุดตัดก็คือถ้าเกิดเราเกิดความไม่แน่ใจจนมันเริ่มทำให้เรารู้สึกแย่ นั่นคือจุดที่ self doubt มันอันตราย เราน่าจะต้องจัดการอะไรตัวเองบางอย่างแล้ว